สังเกตนะครับผมว่าแกน spool ตัวนี้นะครับ มันจะไม่หมุนตามนะ
ใช่ตัวนี้
ตัวนี้นะวัสดุจะเป็นสแตนเลสนะครับผมระบบนี้เราจดสิทธิบัตรแล้วด้วยเนาะเพิ่มเสียงกำลังเสียงที่ดังขึ้น
ใช่ เสียงดังมากขึ้น
ใช่นะครับผมเป็นล็อตที่เราปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาผ่ารอก
ดีค่ะ
Poseidon Ocean Force กันนะครับโดยทีมงานสาวคนนี้
นี่ ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มีรับประกันเนาะ
ใช่
ฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไหล่นะครับ
อืม
ใครที่ซื้อ Ocean Force ไปแล้วนะครับ อย่าลืมมาลงทะเบียนนะครับ ตาม
ตรงนี้เลย
ข้อมูลที่อยู่ตรงนี้ นะครับผมแล้วก็จะมีการอะไหล่อัปเกรดด้วย
ใช่
ใช่จะไม่เกี่ยวกับตัวรับประกันเนาะใครที่ซื้อ
อืม
Ocean Force ไปนะครับ ต่อให้หมดประกันไปแล้วก็สามารถรับอะไหล่อัปเกรดได้
ใช
เฉพาะอะไหล่ที่เราอัปเกรดเท่านั้นเนาะ
่ อืม
ลองแกะเลยดีกว่านะครับผม
มา จะบอกว่าเป็นมือใหม่หัดแกะนะคะ
ใช่ ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมงานเราคนนี้นะครับ มือใหม่ แกะรอกตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับผม่
ใช
ต้องบอกเลยว่าแกะง่ายมากๆ
เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะมีกี่จำนวนชิ้นนะคะ
เดี๋ยวตัวนี้จะไปถอดเกือกม้าต่อนะฮะ
โอเค
โอเค นะครับ
โอเคแป๊บนึงโอเคออกมาแล้ว
แล้วก็ดึงอันนี้ออกมาเลย
นี่
นะครับผมเดี๋ยวลองให้ทีมงานลองหมุนดูนะ ลองหมุนให้เห็นแกน spool หมุนตัวแกน สังเกตนะครับผมว่าแกน spool ตัวนี้นะครับ มันจะไม่หมุนตามนะ
ใช่ตัวนี้
ไม่เหมือนกับตัว Poseidon ตัวเก่าลองดู Poseidon ตัวเก่านะครับผมนี่นะ เห็นไหมเอ่ย ตัวแกนข้างในจะหมุนนะครับผม
ไม่เหมือนตัวนี้
ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตนะครับผมว่าแกน spool ตัวนี้จะไม่หมุนนะฮะอยากรู้ว่าเพราะอะไรนะครับผมรอติดตามนะเดี๋ยวให้ทีมงานแกะต่อได้เลยนะครับ
ใช่ โอเค
เดี๋ยวลองพลิกกลับมาให้ดูนะครับ ตัวเฟืองขับกับเฟืองพิเนียนนะครับผมตัวนี้นะวัสดุจะเป็นสแตนเลสนะครับผมทนน้ำเค็มนะสามารถเล่นในงานทะเลได้เลยนะครับผมตัวเฟืองขับเนี่ยจะ เจาะรูลดน้ำหนักมาให้ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวจานกดเบรกตัวนี้ ตัวจานกดเบรกทั้งสองฝั่งนะครับวัสดุตัวจานกดเบรกเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมฟอสนะครับผมเป็นอลูมิเนียมชุบแข็ง แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับผมถ้าสังเกตนะครับผมตัว จานกดเบรกเนี่ยจะมีลูกปืน anti นะครับติดอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนี่ฝั่งนี้นะครับฝั่งมือหมุนแล้วก็ ฝั่งคลิกเสียงนะครับ สังเกตจะมีอยู่นะครับผม และนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมต้องเป็นแกนตายนะเพราะว่าถ้าเป็นระบบแบบ Poseidon ตัวเก่าเนี่ยจะไม่สามารถใส่ลูกปืน anti ได้เนื่องจากตัวแกน spool จะหมุนขัดกับลูกปืน anti ด้านในนะเราจึงออกแบบตัวระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้สามารถใส่ลูกปืน anti ได้นะครับผม เดี๋ยวแกะได้เลยครับผมนี่ครับผมหลักการทำงานนะครับของ Ocean Force ตัวนี้นะจะเป็นการใช้จานกดเบรกเนี่ยในการควบคุมการหมุนของตัวรอกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการที่เราขึ้นเบรกมือแบบนี้เราขึ้นเบรกมือนะครับผมจานกดเบรกทั้งสองฝั่งเนาะจะไป บีบกับตัวแผ่นเบรกนะฮะแล้วก็หมุนตามแขนที่เราหมุนนะครับผมจะไม่ใช่การใช้แกนเหมือนตัวเก่านะก็คือใช้จานกด ไปบีบกับตัว ผ้าเบรกนะครับแล้วก็หมุน spool สังเกตนะครับผมจะมีลูกปืนการตีกลับ ลองนับดูนะฮะตรงนี้1ลูกปืนเนาะ
ใช่
ตัวนี้อีก1เนาะ
อ่ะ
แล้วที่แขนนะครับ อีก2ลูกปืนนะครับตัว Poseidon ตัวเก่าเนี่ยจะมีแค่2ลูกปืนตีกลับ2ตัวนี้ อยู่ตรงแขนนะครับผมจะไม่มีตรงนี้นะ ระบบนี้เราจดสิทธิบัตรแล้วด้วยเนาะ
Wow.
สินค้าล็อตแรกของเราเนี่ย ที่มีจำหน่ายนะฮะเรามีพบปัญหาหลักๆอยู่ประมาณ3จุดนะฮะก็คือจุดแรกเนี่ยจะเป็นตัวเขาควายเนาะเดี๋ยวเอาเขาควายให้ลูกค้าดู
อืม
จุดแรกเนี่ยจะเป็นตัวเขาควายนะครับผมที่ล็อตแรกเนี่ยจะเจอปัญหานะครับคลิกเสียงหลุดนะครับผมเกิดจากตัวไบโพลเนี่ยตัวนี้ หลุดออกมาจากตัวเขาควายนั่นเองนะครับผม
อืม
เราเลยติดต่อทางโรงงานเนาะเพื่อให้นำเอาเขาควายตัวใหม่เข้ามานะครับผมมี
ใช่ สังเกตดูได้เลยว่าจะมีความหนามากขึ้น
ใช่หนาขึ้นนะครับผมจะช่วยในเรื่องของการล็อกตัวไบโพลไม่ให้ปิ้นออก
อืม
นะจากตัวล็อกนะครับผมแล้วก็เพิ่มเสียงกำลังเสียงให้ดังขึ้น
ใช่ เสียงดังมากขึ้น
ใช่นะครับผมจุดที่2คือการตีแล้วหนืดเนาะอันนี้จะเจอกับรอกที่เป็นหน้ากว้างนะครับผมเพราะว่าตัวสปริงอ่ะจะมีขนาดที่สั้นนะครับผม
ใช่ ใช่ใช่
ทำให้ตัวหน้ากว้างเนี่ย เกิดอาการตัวจานกดเบรกเนี่ยไปสัมผัสกับตัวผ้าเบรกเวลาตีมันทำให้ตีแล้วหนืด
อืม ใช
ใช่
่
เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มตัวสปริง
เพิ่มขนาดสปริงเดี๋ยวลองเทียบให้ดู
เดี๋ยว ใช่อันนี้คือตัวใหม่นะ
อ่ะ
อะไหล่ตัวใหม่อัปเกรดที่เรา บอกมา นี่
อืม
นะครับสำหรับหน้ากว้างนะสปริงตัวนี้จะสำหรับหน้ากว้างนะครับเพิ่มความยาวเพิ่มความแข็งนะครับผมทำให้เวลาตีเนี่ยจะไม่เจออาการที่จานกดเบรกเนี่ยจะไปโดนกับตัวผ้าเบรกนั่นเอง
อันนี้ตัวใหม่ อืม
นะครับแล้วจุดสุดท้ายนะที่เราเจอจุดสุดท้ายคือตัวแกน spool มีรอยขูดนะครับลองเช็คดูให้เห็นภาพเลยนี่เห็นไหมแกน
อืม
spool มันจะมีรอยเห็นไหม อันนี้คือหลังจากการใช้งานมา แล้วนะจะเจอปัญหานี้นะครับผมเกิดมาจากเวลาสปริงเนี่ย
ตรงสปริง
หมุนนะครับผมมันจะไปเกี่ยวกับรูนี้นะฮะเพราะว่าปกติมันจะมานั่งอยู่
อืม
บนข้างบนมันจะเป็นลักษณะนี้ใช่นะครับผมเราก็เลยต้อง
ใช่นั่งแบบนี้
เปลี่ยนนะครับจานกดเบรกตัวใหม่นะเห็นไหมสังเกตรู
อืม
ความกว้างของรูเนี่ยจะต่างกันนะฮะตัวใหม่เนี่ยจะกว้างกว่าเพราะว่า
อืม
เราเอามาใส่เข้าไป
อันนี้ก็สปริงตัวใหม่นะคะ
มันจะไปนั่งอยู่ข้างบนนี้
จะนั่งอยู่ข้างใน
จะไปนั่งอยู่ข้างในตัวนี้เพื่อที่จะได้ประคองตัวสปริงไม่ให้มันปิ้นหรือบิดอ่อกมานั่นเองทำให้มันเกิดรอยจากตัวแกน
ใช
spool นะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน
ลองเปลี่ยนกันให้ดู
ใช่เราจะเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้ทีมงาน มาเปลี่ยนอะไรกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของการผ่ารอก Ocean Force นะครับมาดูระบบภายในแล้วก็การแก้ไขอะไรอัปเกรดต่างๆที่เรามีให้เนาะ
ใช่ อืม ใช่
และล็อตใหม่ที่จะมาหลังสงกรานต์นี้นะครับผมจะเป็นล็อตที่เราปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่นะครับผมหรือถ้าใครซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรอัปเกรดนะครับผมก็สามารถทักมาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย
ช่องทางตรงนี้ได้เลย
นะฮะ แล้วถ้าใครอยากจะมาเปลี่ยนเอง
อืม
ก็บอกให้เราส่งไปได้หรือว่าอยากจะส่งกลับมาให้เราเปลี่ยนให้ก็ได้เช่นกันนะครับผม
ใช่ได้เช่นกันค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมกับการผ่ารอก
ค่ะ
Ocean Force นะฮะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับผมสำหรับ FC Poseidon เนาะของเรา
อืม
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ